เจ้าฮู้ว่าข่อยมาล่ะซื้อน้ำโคกมาฝากบ่นะ
แม่
ขอบใจขอบใจ
เด้อสวัสดีสลายสวัสดีสว่าง
บ่เห็นกันเฮิงเติบเนาะบ่าวเก้าเนาะสบายดีสบายดีเชื่อป้ามื้อนี้โชคดี
เลย หากมาฮอด
โดยก็เฮาก็มาฮอดคือกัน
พ่อสาวลื่น
มาแต่สโนว์พุ่นแหละทางบ่ก็ก็ได้มันนี่ก็
ไปยัง
ไปสโนว์ไปพาสาบัวไปเอาเงินมันนี่ก็ได้ก็เลย
อ่า
อ๋อเถอะ
มาซะซะ
เป็นตาอยากไปน้ำแท้ไปเอาเงินเนาะสว่าง
แม่น การน้อยข่อยก็มานำ
มา
มา
ตากแดดมาละอีหละคำแพง
เนาะ
อยากมานำได้อแสดงบ่อยู่
อ้ามือกล้องให้ผัวเพิ่น
แจ็คไปเสียเนาะบัดนี้เฮือนเพิ่นอยู่ที่ไหน
อยู่ใจเด้บ่บันทึก
เพื่อนไผ
เฮือนบ่ประเทศเวียกนะเป็นของนั่นนะ
โอ้นี่นี่โอ้บอกก้าวยังบ่เคยมาจากเถื่อบ่
นี่เอาเจ้ายังบ่มาเทื่อ
ยังยังบ่เคยมาเชื่ออะไร
ไปใส่ไปตามข่อยมาซะ
คักแล้วฉันบาดนี้เนาะ
เลย
ยังบ่ฮู้ได้อเห็นรถเจ้าอยู่ในนี่
สาวลื่นนี่แล้วเนาะ
สบายดี
คุณดีเกิดแล้ว
พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเบอร์สุหมกสุบอนกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็มาหาทางน้องน้ำขิงเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องก็มื้อนี้เนาะทางสร้างเพิ่นก็สิได้ลงมือเฮ็ดห้องน้ำเนาะก็มื้อนี้ทางสาวกึมเพิ่นก็ได้ซื้อ กับข้าวก็มาให้สร้างเพิ่นเนาะพี่น้องก็ตอนนี้ก็เวลาก็เที่ยงเที่ยงเนาะ ทางน้องเพิ่นก็สิเลิกของทำโรงเรียนแล้วพี่น้องเฮาก็สิพาไปเบิ่งนำกันเนาะว่าตอนนี้ทางสร้างเพิ่นลงมือฮอดไสแล้วสบายดีน้อง ไปไสอะน่ะ
กระลำ
ไปซื้อกระแลม
สบายดี
มาให้สร้างบ่
ที่นี่
เอาเอาไปไปซะ ไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะก็มามื้อก่อนเนาะก็ทางเพิ่นก็ ยังขุดหลุมอยู่เนาะพี่น้องขุดหลุมขุดขุมเนาะก็มามื้อนี้ก็ก็มาหลายคนแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าสร้างก็ลงมือเฮ็ดห้องน้ำแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เอาท่อลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
เพิ่นฝากมาทาง อ่าทางทางข่อยก็เลยขับปลาให้เพิ่นเพิ่นมาหาก็เลยแปลให้เพิ่นซะ
อืม
เอาไปจะเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิว่าคือยิ่งแท้กันซี่นะ บ่ทางเอ่อทางทางเพิ่นเพิ่นเอง
ทางคนเอง
หาก็เอาลงบ่ท่อหรือว่าเอาลงแต่เมื่อวานนี่
ลงมื้อเช้านี่เลย
อ๋อโดย
สไลด์จะไปตกคุณจะบอกวันบอก
โดย ฮะบ่าวเก่าคนรอโซฝีมือบัดนี้ฮ่าเพิ่นบ่ได้จักแข่งได้พี่น้องเอ้ย สมชื่อเอ้ยบ่าวเก่านี่
บอกเก้าคนชีวิตบ่
พูดน่ะ ขนาดเสียบจกเพิ่นก็สั่นๆเป็นตาซับมวนคือหยังนี่ <laughs> ฮ่าถูกนางเอกของเฮาก็มาแล้ว <laughs> บ่าวเก่าบ่ฮ้อนแดดบ่คือบ่ใส่หมวกใส่กุ๊บ
มัน ใช่บ่ได้ชาวว่าไง
อืมย้านบ่เห็นความหล่อบ่
สบายดีเด้อ คนเนาะ
ใช่บ่ได้ยัดไข่ก่อนนะ
โอ้ ก็ใส่ก็บ่เห็นหน้าตาหล่อแล้วเนาะ
บ่เก้า ใส่หมวกน้ำจะพุกกาถึงสั่น
ต่างหมู่ได้หมด
สมมุติว่าบ่าวเก้าสู่ชีวิตอีหลีนี่
นี่บริเวณของน้ำ
เดี๋ยวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญแม่ก็ยังว่าไผ
ตรงโต๊ะกินข้างหน้า หน้าทาง จะบอกว่าจะเป็น ก็ได้หก หลุมได้หก สาม
มื้อนี้นี่คือสิแม่นได้ เอาท่อลงแล้วก็
ทั้งหมดนี่ก็มีแค่คนโซล่าค่ะ ค่ะกะโลกับค่ะ ค่ะสังกะ บ่แม่น
อย่างนี้สาวลืนเอ้ยเพิ่นเว้าน้ำเจ้าบ่นะ
ยัง บ่ได้ติดกะโลกับทาสีเนาะพี่น้องค่ะเกิดมาน้ำเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
โอ้ยอยู่ ข้อยก็บ่เข้าใจ
ก็ยังสองอย่างก็ยังต้องทาสีกับติดกะโล
ถามเพิ่นดูว่า
มื้อนี้แม่นสิได้เอาท่อลงกับเฮ็ดหยังอีกบ่าวเก้า
แล้วพี่น้องแต่ว่าอยากให้ติดกะโลเนาะพี่น้องเนาะเพราะ
ต้องอ่า
ทักทาย
ว่ามันจะได้
ตั้งเสา
กันอยู่
สะอาดเนาะ
อ๋อ
แต่ว่างบ
ก็
คือสิได้
ก็บ่พอตอนนี้ก็คันสิผู้ใหญ่ใจดี
จะเอาท่อในลงตรงตั้งเสาบันเลยนะ
สิได้แต่สองอย่างเนาะมื้อนี้
หรือว่ามีผู้ใดอยาก ซอยเหลือทำบุญน้องน้ำ
โดย
อืม
ทิ้งก็เชิญติดต่อเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อทางช่องเสากึ่งพี่น้อง เติมเติมได้เนาะ
มืออื่นก็น่าจะเป็นตั้ง
มันแล้วเรียบร้อยน้องน้ำทิ้งก็เบิดซ้ำซาก
ธงไม้บันนี่ธงไม้เลย
อืมโดยโดย
ยังบ่เริ่มเฮียนพี่น้อง เพิ่นก็บ่เท่ากลุ่มก็สิว่าติดเสื้อจากแม่น้องทิ้งพี่น้องแม่เพิ่นก็ตายแล้ว ก็เว้าหลายก็บ่ได้นะพี่น้อง น้องเพิ่นใช้ชีวิตลำบาก มาเพื่อเขาก็
เพิ่นก็มีสร้างกันอยู่สี่คนเนาะ
แต่มันก็บ่แม่นลูกเพิ่นติดต่อให้เนาะพี่น้องก็สามารถใช้เป็น ได้เนาะพี่น้องเนาะ น้องน้ำทิ้งไปโรงเรียนพี่น้องยังบ่มาจ้ะ
ใช้เวลาเฮ็ดประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นแหละเนาะ
อืม
ท่อในลงสามคนมาเลยนะ
อันนี้ก็เราก็ต้องทำสร้างอีกเทื่อเนาะว่าสิใช้เวลาประมาณจักมื้อเนาะ
ประมาณจักมื้อนี้แล้วเนี่ยบอกเก้า
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อันเดพี่น้องเอ้ย
อาทิตย์หนึ่งพู
คืออาทิตย์หนึ่งนี่
โดย
จักหามื้อบ่ได้บ่
เว้าเพื่อไว้บ่หรือว่าจั่งใด
ว่าเผื่อไว้นี่แหละเนาะ
อ๋อเว้าเพื่อช้า
บางทีบางทีฮอดห้ามือปุ๊บบอแล้วให้ได้สบายนะ
อืม
ไปกลางคืนบัดนี้
<laughs>
เอาไปมัน
ตายรอดมาได้อย่างคืนเนาะ
ยอมแล้ว
หามื้อก็แล้วเอาเฮ็ดงานอูเอา
เออ เอาอาทิตย์หนึ่งมันยังสิบ่แล้วห่วยกลางคืน
เออ
ได้ค่าคนหนึ่งพี่น้องค่าเตาค่าหนึ่งของเพิ่น
แล้ว เนาะช่าง
พอแจเพิ่นเพิ่นหนึ่ง
ก็บ่แล้วก็แม่นเฮ็ดงานอูแล้วบ่ฟ้าว
แจนี่นะแจนี่แม่นบ่พ่อเฒ่า
อืม
ค่าทุกพื้นที่
เลยเว้าได้เนาะ
เลยสิเสียช่างบ่จัดไปอย่าให้เสียเนาะ
บ่ได้ว่ามัน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซ่านสมมุติว่าเฮ็ดให้น้องทิ้งเฮ็ดอยู่แจแล้วสมมุติ
เก้าให้กลางคืนให้นางสาวลื่นก็มาให้กำลังใจนะอยู่อันว่า
อ้าวประเทศหลังนี้ไปเที่ยวทางไหน
แนวมันแหละ
หงทางแล้ว เออ
หาเงินหลังตัวนี้เลย
เดี๋ยวเห็นหน้าสาวลื่นก็ว่าห่วย
มีแฮงยาวๆบ่
เนาะว่าเก้าเนาะ
ฮะ
โดย
ผมเมื่อยดอกเมียมาให้กำลังใจอยู่มื้อนี้เด็ดฮอดก็ได้
เขาเที่ยวทางไหนเวลาเขามาทางนี้บ่
แดดฮ้อนก็พอสู้อยู่ดอก
อ่าน
สาวลื่นมานั่งใกล้นะ
อ่านสร้างเพิ่นก็ฮู้เด้
แต่มันจะว่าเมื่อยกว่าเก้ากับพันที่เพิ่นนั่งคุ้มมาเนาะเพิ่นนั่งคุ้มเอาไม่
เอ้า
เออ
เมื่อยกว่าเก้าอีกแล้ว
อ้าวคือว่าจังซั่นน่ะบัดนี้แต่ว่ากันว่าสิต้นดินนั่นสาวลื่น ลูกเสยเด้อ
คือสร้างผู้อยู่ไกลนี่ก็อยู่กับเมื่อยแล้วมาผู้เดียว
เมียเพิ่นอยู่ไกลเด้เพิ่น
คือบ่เก้าได้เราบ่ให้เขาจะเบิดบริษัท
เพิ่นอยู่ไส เออเขาออกมานำแต่บ้าน
ทอดทอด
โอ้ฮอนแดดจนทวนแล้วเนาะ ใส่จนทวนรถ
ซีม
โดย สบายดีเด้อสาวสุภา
เกียวหวาน เกียวหวานมาซีมกูละ
สบายดี
โดย
โอ้เซ่ไม่ใช่เลย ตัวแมงน้อย
ค่ะว่าเจ้าเมื่อตาย
แม่น
เอาว่าออกไปจากคุณอ่ะ
อันนี้จะแม่น
อันนี้ อันนี้เป็นลูกชายพ่อเฒ่าอีกผู้หนึ่งเนาะ
น้าบ่าว น้าบ่าวของน้องน้ำขิงเนาะ
โอ้แม่นบ่
ด่านแล้ว
หลานบ่เออข่อยเว้าผิดซะเนาะ
เออ แล้วลูกชายไปที่นั่งเลยนี่
เออคันลูกชายแม่นนอนเอาบ่
ลูกชายเราปล่อยง่ายไงนะ
เออ
เจ้าเป็นลานสิ
อืม
อันนี้มันหลานแผนกทางหลาน
เออ มันยังคือเฮ็ดสีขาไว้แบบนี้นี่
ถ้าว่าถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเสร็จมันมุ่งให้เจ้านี่อยู่นี่เจ้าสิเอาอยู่บ่ เฮ็ดเฮือตูบเนี่ยบ่เอาบ่ เป็นหยังคือบ่เอา
บ่อยากได้
เป็นหยัง
ฮะ
มันฮอด
เอามันฮ้อนเพิ่นมักแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ยนี่
แม่นความลาวเนาะเพราะว่าอยู่แบบซี่โล่งๆเด้
ข้าวปลาบ่
อากาศก็เย็น เราบ่อยากได้แบบมุงเนาะ
อืม
ฝนตกอยู่ใช้ขนาด
ป่ารอผลลงมานะ
โอ้
จะรอไผลงมา
รอฝน
โอ้
ขอฟ้าขอฝนบ่
อ้าเล็บมือเพิ่นนะ
จ้าจ้าจ้า
<laughs>
บ่อยากตัดบ่เล็บมือนะ
โบ
เอาไว้เฮ็ดหยังกันน่ะ
จะกัดคอติดโลด
ป๊าด
ตัดคอถิ่มรถ ตัดคอไผตัดคอเจ้าของบ่
นั่นแหละมันมักเลย
เอา
ก็เป็นตาญาติเนาะ
คือโหดแต่ว่า
บริยาตเพื่อนเลย
เอาไว้ตัดคอว่าซ่านพี่น้องเอ้ย
อายุเราอยากตัดคอเจ้าของ
มือก่อยเอาเป้าไว้
เราไม่ได้อยากตัดคอคนอื่นดิ
อืม
แม่นเนาะ
ก็ไว้ถือเกี่ยวปาดปาดคนถิ่น
เอา
เฮ้ยไปได้ชาวไร่ <laughs> ย่านในบัด
ไปได้ข่อยแต่เราอยู่บ่งเก่าทำข่อยยัดถึงระเบิดแล้ว
แม่น
เออเอา
เนาะ
คนกินอาหารดีๆให้กระเต็กเนี่ยบอก
เอาเป็นหยังกันน่ะ
เขาจักคอยถือเกี่ยวปาดปากโลด
เออญาติได้ซะเนาะ
บ่ยากก็ได้ก็กาบแกะนี่เท่านั้นแหละ
ฝากแม่สาวลืมแล้วขาคนได้มายืนใกล้เด้อ
ญาติจะได้คอย
แต่เห็นจอยครับ
ผู้จักว่าแกะลุงยาพูนน่ะจักบ่
บ่จักแหล้วจักผู้ใดยากคูณกะ
อ่า บักขี่รถไหนฮะจักบ่
เออบ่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 จักไผทั้งนั้นแหละสาวลื่นเนาะสิจักอยู่สาวลื่น
นั่นแหละเขากะเอารถไหนมาเลย
ถามสาวลื่นเด้อ
จักได้คนก็ได้
สาวลื่นดีแล้วสิจักเพราะว่าแล้วคนบ้านใกล้กันกับเจ้าถามแล้วรถนี่
แม่นแม่น
แต่ขนาดเพื่อนเพื่อนยังบ่ฮู้กัน
เราอยู่บ้านกินเฮ็ดบ่
เออ
ไป
สาวลื่นนะ
เจ้า
ตอนดงแง้ว
มาผ่าน
<laughs>
เออ
มาจะนะ
เออ
โอ้ฝนตกบ่หรือว่าน้ำออกนี่น้ำซึม
สงสัยเพิ่นมาน้ำไว้นี่นะ
อืมมาน้ำ
มาเฮียงเลย
เลยสงสัยมันแข็งแล้วเพิ่นสิมาน้ำไว้นะ
โอ้เพิ่นเซาะ พอดีเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้เขียดน้อยลงแล้วเนาะ
เอ้า
เขียดน้อยลงไว้แทนนี่นะ
ป้าเอาไว้เป็นเดือนนี่ซ้ำสิเอาเขียดเนาะบ่อัดเออ
<laughs> ต่อไปเป็นเดือนพอดีไม่ได้ห้องน้ำได้ได้แต่เขียดบาท
มันว่า มัน มันว่าน้องอยู่นี่เนาะหลายตัวได้เขียดพี่น้องเอ้ยปาดโธ่
เลย
หักแล้วบัดนี้ติ
แม่นแม่น
อ้าจะว่าดอกยัง
หากะขุดขุมหก
ต้นแฮน
หก
ต้นแฮน
เอ่อ
เอา
หกขุมเนาะพี่น้อง
สั่งว่าหากันที่มันต้นแฮน
อ๋อต้นแฮนนี่กินได้บ่
อ่าต้นแฮนนี่เพิ่นเอาไป เบื่อปลาสลาย
เบื่อปลา
แม่น
เบื่อบ่คันคนนี่ มัน
คนบ่เป็นหยังคนน่ะ
มันคายบ่เลยจังได
บ่อาศัยว่าปลาให้แสบตาใช่นะ
อ๋ออันนี้บ่ต้นที่เพิ่นบอกว่าไล่ปลาในหนองน้ำน่ะ
แม่นต้นนี่แหละเครือนี่แหละ
อ๋อเอาหยังมันน่ะบ่ก็เอาดอกหรือเอาหยัง
เอาเอาฮาก
เอาฮาก
แม่น
คันใบมันได้ซะ
ใบมันบ่ได้ใบมัน
โอ้
ใบปลาปลาลอยน้ำลิงเฉย
อ๋อดอกก็บ่ได้อีกเนาะ
บ่ได้มีแต่เอาฮากนี่
ก็ยากได้เอาฮากเนาะ
เอาแต่ฮากที่ไหน
เออ
ฮากแล้วก็ไป
ก็ก็บ่ได้เอาแนวมาปลูกไว้เนาะต้นแฮนนี่
แม่นแล้วก็ไปทุบๆๆแล้วก็ใส่ย่องๆๆใส่น้ำแล้วก็ปลาก็ ดิ้นขึ้นมาเขาก็เอาสลิงตักเอาตักเอาเลยแบบนี้นะ
ใส่ปริมาณเท่าใดจังสิปลาเสียบตานี่ สมมุติว่า
ห้านาที
หึ
ห้านาที
บ่ใส่แบบว่าเราใส่ฮากนี่หลายเติบบ่
ก็หลายเติบอยู่ได้ก็แล้วแต่ปริมาณหนองน้อยหรือหนองใหญ่แค่นั้นซื่อ
อืม อืมปลาสิแสบตา
แม่น
แล้วตายบ่ปลาน่ะ
ตายปลา
โอ้ตายฟูขึ้นมาบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
เออสร้างว่าพี่น้องเอ้ยต้นแฮนเพิ่นซั่น
ไปหาปลา
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าต้นอิหยังเนาะนี่เนาะ
โดย
ก็สิมีคือกันเนาะแต่ว่าเพิ่นอาจสิบ่ฮู้
ย่านย่านบ่มีดอกสาลายย่านบ่มี
อืม
มันมีแต่บ้านเฮานี่แหละ
เวลาเราอยากได้แนวมันนี่ต้องเอาเอาจากดอกมันไปหว่านเอาบ่
เราต้องเอาเครือ
เอาเป็นเครือบ่
ตัดเครือนี่ แม่นแม่นเพราะว่ามันเนี่ยมันมันสิเป็นแบบตาออกแบบซี่นี่สาวสลายนี่นี่นี่มันสิออกตามตาแบบซี่นี่
เออ อ๋อส่ำนี้ก็ปลูกได้แล้วบ่นี่
ได้ได้ได้แล้วที่เราก็ตัดประมาณนี้
โอ้ว่าตอนเมื่อเขาสิเอามาปลูกเนาะ
ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ตัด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 เอาได้เลยนี่นะ
โอ้โดยโดยโดย
ใจที่เบาเก้า
เพราะว่าบ่เก้าได้เคยอยู่บ้านนอกบ้านนาแล้วรู้จักเบิดการหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
แม่น อืม ข้อยก็อยู่บ้านนอกบ้านนาข้อยอะบ่ฮู้หยัง <laughs> คือแตกต่างกับเจ้าเลยนะ
เด้อ
เขียดตัวน้อยยังไม่ได้ตายยังไม่ได้
โอ้ยผู้หญิงกับผู้ชายมันก็บ่รู้จักแล้วสลาย
โดยโดย
บักกะห่มไปละมันแดดแน่
ไป
สลาย
ฟังข่าวดีเนาะคนคนเขาเนาะนั่งกินกิน ข่าวดี
อืมข่าวดีก็อยากฟังคือกันได้ข่าวดีเนาะ
บางคนได้ยินก็เจ้าว่าว่าเขาบ่ได้ไปเทียบหรอก ว่าแสนหนึ่ง
โอ
สิลองเบิ่งปีนี้ละ
้ อืม
มีคนไปเฮ็ดก็สิไปเทียบลองเบิ่ง มีเงินละไป
โดย เดี๋ยวสลาจะคือบ่ให้บอกเก้าของกิน
เออ
แต่
โอ้
กินห่อนอยู่แล้วไปเฒ่าก็ได้จ้ะ
พ่อเฒ่าก็ได้
เอาข่อยบ่ฮู้ใช้ไผเนาะภาษาว่า
แต่พ่อเฒ่าก็ได้เอาไปแต่งเขากิน เขาเพิ่นถือมาอยู่
โดย ข้าวเที่ยงยังบ่ทันได้กินว่าพ่อเฒ่า
ยังยังซุ่มนี่ก็ยังกินข้าวเช้า
อืม
และแต่งที่เพิ่นนี่แหละเขาซื้อมาให้
กินข้าวเช้า
เอาให้นอนที่เพิ่นมาจากเที่ยวว่ะมันจากแล้วไว
เที่ยว
เนาะ
ถ้าเพิ่นก็
ไปเที่ยวแล้วก็เที่ยวเที่ยว
สิฮอดผ้าห่มกาคนอยู่เฮือนนี่เนาะก็มีไปแล้ว
ก็ใครอยู่
เช้านี่เพิ่น
บอนไกลกันไปได้บ่
มันก็บ่ไกลกันปานใดหรอกเนาะ
บอนไกลไปได้บ่บ่เหี่ยวเนาะ
สร้างอยู่บ้านใดจ้ะ
ดงมะแงว
อืม
คันอยู่บ้านโคกยังว่าไกลเนาะ
ลูกเลยแม่นอาบน้ำอาบน้ำแต่มาเลยมากินข้าวเช้าอยู่
เดี๋ยว
มาแต่ละมื้อก็ประมาณหกโมงแหละเช้าคือเหมือนเพราะว่า
มาแต่เช้า
โอ้ก็ถือว่าเช้าอยู่เด้
มันบ่ได้ไกลปานใดนะ
ไกลไปไหนก็พอ
ลิ้นที่ซื้อดอก
เออบ่มีงานกับมาลง
มีงานมาลง
เพราะว่าเที่ยวเอามากะสิแล้วว่าอยู่ดอกประมาณเจ็ดมื้อแหละก็สิแล้วเช้าคือมา
บ่ได้เห็นเวียกเจ้ามือหรอกบ่ค่ะเจ้า
รถแต่รถได้สามมื้อสี่มื้อนี่แหละนะ
แต่มือเพิ่นเอารถเครื่องมาลงถูกบ่
แน่ สามมื้อสี่มื้อนี่แหละ
อืมเบิดก็หามาแกงไหม้บัดมันแซ่บเนาะ
เออแนวมันแหละ
<laughs>
หาไม่แล้วมันเบิดเลย
แม่น หามาแกงชูซางเพิ่นมักคือหยังแกงผักขี้เหล็กนี่
มาพอของน้ำ
เนาะสาวลืน หรือให้สาวลืนบ่มาแกงชูเพิ่นกิน
ถ้าสะลื่นมาแกงหน่อไม้สะลื่นนี่นะ
ข้าวเจ็ดมือเพิ่นจังสิ
โอ
แกงผักเล็กก้ว่าปานใด
แล้วเนาะ
ไม่
คือว่าหน่อไม้
เราดีเนาะสาวลื่นนี่เนาะ
พอ
คือว่าหน่อไม้น้ำเฮือนน่ะกอลายออกอยู่บ่ยามนี่
เออแล้วเขาเอามาแล้วเขาเสีย
ได้อยู่หาเขาหาแกงอยู่
อ่
อืมมันเป็นหน่อ
เพื่อนน้องไอ
าโอน
ไม้
เดียเนาะ
เข้าบัญชีเขาก็ได้
ไผ่หวานบ่
น้ำไม่บงน้ำไม่นั่นแหละ
บอกเขาอันโทรหา
โอ
น้ำไม่บ้านนี่แห้ละ
เขาก็ได้
เฮารดน้ำแล้วมันออกเนาะ
นี่บัญชี
ออกตลอด
บ่ได้
ของ
อยู่
หวานแหละผม
ที่บัญชีเรือนเหล่านี้นะ
ป้าหลานค่อยสิกินเบิดบ่นะเป๊ปซี่เนี่ย
โอนโอนเข้าบัญชีแล้วนี่ก็ได้บ่แม่
เจ้าคือบ่ใส่น้ำก้อนในนาง
เพิ่นก็เอาอีปุ้มนี่
หืม
เออเออโอนเข้าบัญชีแล้วนี่เขาก็เองเงินสดมา
เอาไปเปรี้ยวเลย <laughs> บ่ใส่น้ำก้อน
นี่แต่ให้เงินเงินเงินโอนเจ้าบัญชีเพื่อเจ้าบ่ที่การ
อืมสุดยอดดี
อยากมาน้ำฮ้อนบ่ฮ้อนอยากมาน้ำ
ให้ทดแทนให้เจ้าว่ามือเจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นพอได้เบิ่ง
เนาะเด็ดจัง
สบายดีปลาไหลแล้วลูกสบายดีแล้วบ่ปลาไหลนะ
ๆอืมมันสบายดีปะ
จนเราจะเมื่อปะแล้ว
สวัสดีไว้
สวัสดีป้าแม่ป้าเมื่อป้าเด้
สบายดีเด้อสบายดีเดี๋ยวพูดหันไปหาดู
ให้แล้ว
ทุกคนดูลูก
ให้
อ่าฮะ
ทุกดู
สร้างเด้อเพิ่นให้เจ้าขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ
บกล้า <laughs> บ่ลื่น
อ่าน
เอื้อสลาด
<laughs>
บ่กล้าช้ำแม่ช้ำแม่นี่ว่าแล้วสบายดีพี่น้องเลยนะ
มันไปหาโอนของมัน เจ้าอ่ะใส่ให้จับให้ ว่าคือสิคือว่าคือสิใบสนี่เนาะเพิ่นก็ดีดีเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดให้จนได้คือได้อย่าจะเพิ่นตัวเฮาก็ได้เพิ่นบ่ตัวเอ้ยหักบอกคำแต่คำไหนเฮ็ดเราได้
โดย โดยแม่นแหละ
เอ้ยหักผู้เพิ่นซอยบ่ก้าวเขาแล้ว
โดย
ครับพ่อเฒ่าอ่ะขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อ
มาสบายดีลูกเต้า
โดย
อยู่ทั้ง ใกล้ทั้งไกลทั้งอเมริกาก็ดีหรือว่าอยู่ทั้งไทยหรืออยู่ทั้งลาวก็ดี
อเมริกา โดย
ขอบคุณทั้งลูกทั้งหลานที่มาช่วยผู้เฒ่านี้
โดย
แล้วผู้เฒ่านี่ก็บ่มีหยังจะตอบสนองบุญคุณมีแต่คำละ
โดย
อืมคำขอบใจ
อืมคำอวยพรให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้ง
โดย โดย
สุขภาพเข้มแข็งให้ไม่เห็นยืน
โดย
คิดถึงเดขอให้ได้ตามมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
โดย
ลูกหลานเอ้ย
สาธุ
นะนั่นแหละ
สาธุขอให้มันสมปรารถนาพระเฒ่าเนาะ
อืม
แม่นสมพรปากเพิ่นเนาะ
ให้สลายสว่างได้สมมุมมาปรารถนาเด้อ หน่อยเด้อ กะให้ก่อนสามแสนเดี๋ยวสิไล่ว่าทั้งมือจักมือแหละเออก็สิประมาณนี้แหละหกหกหาสามสิบอันหามือก่อน
อ่าสามเซนเลย
ทำค่า
แม่นสำคัญแห้งจะไปตัดอ้อย
อืม
อันนี้ก็บ่ได้ไปตัดอ้อยก็นั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเรียกก็โอเคอยู่ส่ำนี้ก็เนาะ
เออได้แล้ว
โดยโดย
ตัดอ้อยก็เมื่อยหลายเติบเลยยังได้สามเซนนี่
อ้าว
เออ
เนาะ
โอ้แดดแห้งทำช่วงนี้เนาะ
ใช้น้องน้ำขิงคือบ่เฮ็ดน่ะนี่
เพิ่นว่าไปซื้อกะแล่มจักไปซื้ออยู่ไสแหละ
มื้อนั้นว่ากินน้ำปั่นมื้อนี้ว่ากินกระเล่มเนาะน้องน้ำขิง
อ่า อยากให้เพิ่นสบายดีแม่ฮักเพิ่นหน้ากล้องนี่
อากาศร้อนเด้
ไปทางไหนจังหวะ
ข้าเจ้าจุกข่อยก็สิได้ขอกลับและแต่ว่าหิวข้าวคือกันจุกข่อยกับน้องสลายังบ่ได้กินข้าวคือกันเนาะ
โดย
ก็ขอบขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีทางเอื้อยหักอิสระเนาะที่เพิ่นให้เฮาได้เป็นสะพานบุญ
โอเคแล้วพี่น้องเนาะก็ได้มาหาทางน้องน้ำขิงเพิ่นแล้วเนาะแต่ว่าทางน้องน้ำขิงเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นไปซื้อกะแล่มเพิ่นพี่น้องกะแล่มก็คือไอติมนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามภาษาเด็กน้อยเนาะตอนแรกๆก็คิดว่าเพิ่นสิกลับมาเนาะก็เลยว่าไปซะซะแต่ว่าเพิ่นไปแล้วเนาะเพิ่นก็ บ่มาพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปแล้วไปเลยเนาะแต่ว่าทาง สาวหลายกับสว่างสะกึมก็สิได้เมื่อเลยเนาะพี่น้องก็สิได้มาหาเพิ่นมื้อหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบุญหลายในเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี